สวัสดีครับพี่พี่เยาวชนทุกคนวันนี้พบกับพี่แชมป์ Can Do วันนี้พี่จะมาแชร์ความรู้ดีๆในเรื่องของทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งนะครับผมน้องๆอาจจะเคยได้ยินทฤษฎีนี้มาหลายช่องทางแล้วนะครับวันนี้พี่จะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งเพื่อที่เราจะเข้าใจผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นแล้วไปดูภาพนี้ด้วยกันนะครับผมนะครับสไลด์นี้นะครับเป็นภาพของภูเขาน้ำแข็งที่มีขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่มากเปรียบเหมือนภูเขาที่อยู่ในเรือไททานิกนะครับที่มีการชนและก็อับปางจมลงนะครับในสมัยนั้นนะครับเรือไททานิกเป็นเรือเดินสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับสามารถจุคนได้มากกว่า สองพัน คนนะครับแล้วก็มีมหาเศรษฐีหลายคนเนี่ยไปขึ้นเรือลำนี้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงทำให้เอาไปทำเป็นเรื่องราวของไททานิกนะครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นโศกนาฏกรรมนะครับที่มีผู้รอดชีวิตจากเรือนั้นเนี่ยเพียงเจ็ดร้อยคนเท่านั้น นะครับโศกนาฏกรรมนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดจากการที่เรือลำนี้แล่นไปอยู่ดีๆแล้วก็มีประภาคารคนที่อยู่ประภาคารเนี่ยก็มองเห็นว่ามียอดภูเขาน้ำแข็งนะครับซึ่งก็สันนิษฐานว่าเป็นภูเขาเล็กๆนะครับหักหลบแล้วเดี๋ยวมันก็คงพ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วเรือลำนี้ก็หลบไม่พ้นแล้วก็จมลงและอับปางลงนะครับสุดท้ายนะครับภาพนี้มานะครับ ก็มีการไปพิสูจน์ค้นพบว่าจริงๆแล้วภูเขาน้ำแข็งเล็กๆนี้คือภูเขาขนาดใหญ่นะครับที่เรามองเห็นเพียงแค่ยอดเท่านั้นเราไม่ได้เห็นตัวจริงของภูเขาน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับผม สิ่งที่เราเห็นเหนือน้ำเนี่ยเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอีกมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งจึงเปรียบเหมือนกับมนุษย์ของคนที่เราแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมาพฤติกรรมที่เราแสดงออกหรือเพื่อนข้างๆเราหรือใครก็ตามที่แสดงออกมาเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆนะครับหรือเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เราแสดงออกไปแต่อีก แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่แสดงออกนั้นคือส่วนลึกในใจของเราความรู้สึกความต้องการจริงๆของเราที่เราไม่แสดงออกไปนะครับเหมือนเวลาใครมาโมโหร้ายกับเรานะครับจริงๆแล้วเขาอาจจะเจอเหตุการณ์ไม่ดีมาก่อนก็ได้เขาจึงมาโมโหใส่เราเหมือนที่เขาบอกอะไรนะอ่าเอาเรื่องโมโหมาใส่กับคนนู้นคนนี้ใช่ไหมครับจริงๆเขาอาจจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆเข้ามาในชีวิตเขาก็เลยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรือบางคนเนี่ย ไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าพูดไม่กล้าที่จะเขาเรียกว่าเอาความสามารถตัวเองมาใช้เพราะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเคยจะเอาความสามารถตัวเองมาใช้ก็ได้แต่ถูกปิดกั้นอ่าอาจจะเคยเจอเพื่อนพูดเมื่อก่อนเอ้ยเธอทำไม่ได้หรอกเธอไม่สามารถทำได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำให้เขาขาดความมั่นใจที่จะกล้าแสดงออกแล้วเนี่ยเวลาเรามาเจอเหตุการณ์ที่ใครทำอะไรกับเราเนี่ยอยากให้เราคิดเสมอว่าสิ่งที่เราแสดงออกมาหรือเขาแสดงออกมานั้นน่ะเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันยังไม่ครบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั้นเราต้องเปิดใจของเราในการฟังคนและ หาความจริงให้มากกว่านั้นนะครับเราไปดูนะครับสไลด์ต่อมานะครับก็คือการที่เราพฤติกรรมใดที่รักษาความสัมพันธ์ไม่ยั่งยืนนะครับ ตามที่ดอกเตอร์แดนได้บอกไว้นะครับหนึ่งเลยก็คือการฟังน้อย การฟังน้อยคือการที่เรารับเรื่องราวข้อมูลข่าวสารต่างๆอย่างไม่ครบถ้วนทำให้เราตัดสินใจพลาดเสมอเสมอนะครับอย่างเช่นเวลาเราไปฟังข่าวสารอะไรมาเนี่ยเราก็ตัดสินใจไปแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราฟังนั้นมันใช่แน่นอนมันถูกต้องเลยแล้วเราก็เอาเรื่องราวนั้นไปแชร์ต่อนะครับเหมือนในเรื่องของโซเชียลใช่ไหมครับเวลาเราอ่านข่าวอะไรก็ตามเนี่ยเราเห็นแค่พาดหัวข่าวอุ้ย เรื่องพาดหัวข่าวมันโดดเด่นมากเราก็แชร์ต่อไปเรื่อยๆทำให้คนที่รับสารต่อไปเนี่ยเขาก็เชื่อตามเราดังนั้นนะเวลาเราที่เราได้รับอะไรเข้ามาเนี่ยเราต้องฟังให้มากกว่ามากกว่าที่เราฟังเพียงนิดน้อยแล้วก็จับประเด็นไปแล้วนะครับเหมือนสุภาษิตที่บอกว่าฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียดนั่นเองนะครับอันที่สองคือการคิดน้อยเกินไปนะครับ การการคิดน้อยมากเกินไปคือการที่เวลาเราได้ฟังอะไรมาหรือรับข่าวสารอะไรมาเนี่ยเราไม่ได้ลงรายละเอียดของมันเลยเพียงแค่ว่าฟังแล้วเราก็ตัดสินใจไปเลยเหมือนข้อแรกใช่ไหมครับฟังน้อยอันนี้คือเป็นการคิดน้อยด้วยนะครับคือไม่ได้คิดลงรายละเอียดเลยนะไม่ได้เสาะหาความจริงหรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัดสินใจไปแล้วนะครับเหมือนยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์โควิดอ่าสมมติว่ามีห้างห้างนึงเนี่ยติดโควิดกันเขาบอกว่าพนักงานติดโควิดมากกว่ายี่สิบคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีพนักงานอีกเกือบร้อยชีวิตที่ยังไม่ได้ติดโควิดแต่พอเราเจอเขาเฮ้ย มาทำงานจากห้างไหนเนี่ยอุ้ยไม่ให้เข้านะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าห้างนี้ติดโควิดเธอติดโควิดหรือเปล่านะครับเราไม่ได้คิดเหตุผลจริงๆเลยว่าจริงๆแล้วยี่สิบคนนั้นเนี่ยเราต้องถามเขาก่อนว่าเขาคือยี่สิบคนนั้นไหมถ้าเขาเป็นยี่สิบคนจริงๆเขาคงไม่ได้ออกมาซื้อของหรอกเขาอาจจะกักตัวอยู่ที่บ้านหรือรักษาอยู่ก็ได้แต่คนที่เขาออกมาข้างนอกได้แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้ติดเพียงแค่ว่าเขาเลิกเขาหยุดงานเฉยๆนะครับผม อันต่อมาคือการเข้าใจน้อยเกินไปนะครับการเข้าใจน้อยคือการที่เราไม่ยอมรับฟังหรือยอมเข้าใจในสารที่เรารับฟังนั้นนะครับเราฟังมาปุ๊บเราก็คิดไปแล้วว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ตัดสินใจไปแล้วนะครับไม่ได้เสาะหาความจริงนะแล้วก็ไม่เปิดใจรับฟังสิ่งใหม่ๆอันที่สี่คือทัศนะมากเกินไปคือการที่เราเอาความคิดตัวเองเป็นหลักเชื่อมั่นในความคิดของตนเองไม่ยอมรับฟังในความคิดของผู้อื่นเลยนะครับเวลาใครแสดงความเห็นมาเราก็ไม่อยากจะฟังเพราะเรารู้สึกว่าความคิดที่เราทำความคิดที่เราแสดงออกไปนั้นมันดีที่สุดละเราจึงไม่อยากฟังไม่อยากทำตามนะครับเอาตัวเองเป็นที่ตั้งและอันที่ห้าคือการพูดมากๆนะครับ การพูดมากๆในที่นี้หมายถึงการพูดเรื่องที่ไม่มีสาระเลย พูดในเรื่องของความไม่เป็นจริงเช่น เรื่องเมาท์มอยเรื่องของชาวบ้าน <laughs> หรือว่าเรื่องที่เราพูดมาแล้วมันไม่ได้เกิดผลอะไรต่อใครเลยนะครับ การพูดโจมตีการกล่าวกล่าวว่าร้ายผู้อื่นคิดโดยไม่ไตร่ตรองนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนส่วนใหญ่มักเป็นนะครับเพราะอะไรคนส่วนใหญ่เนี่ยมักพูดมากกว่าฟังงั้นเราเป็นเยาวชนสร้างชาติเราต้องเป็นคนหนึ่งที่ฟังมากกว่าพูดฟังให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารหรือคนสื่อสารนั้นเขาต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรา นะครับดังนั้นเนี่ยข้อคิดที่ได้ในเรื่องนี้คือการที่เราจะต้องไม่ตัดสินใจตัดสินผู้อื่นไปแล้วจากเหตุการณ์หรือสิ่งที่เรามองเห็นเพียงชั่วขณะเดียวแต่เราต้องใช้หลักที่เราคิดว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เขาแสดงออกมาเราจะต้องมองให้เห็นว่าอีก แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคืออะไรอะไรคือความจริงและเราต้องใช้หลักปรัชญาปัจเจกอารยะในการมองในการตัดสินคนหลักปัจเจกปรัชญาอารยะนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างอะไรก็คือดีแท้งามแท้แล้วก็จริงแท้นะครับความดีแท้คืออะไรคือการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนะครับคือการที่เราเวลาเราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยให้เราเลือกให้ประโยชน์แก่ส่วนรวมก่อนมากกว่าส่วนตัวเราเองนะครับ อันต่อมาก็คือความงามแท้นะครับคือการคำนึงถึงผู้อื่นนะครับคำนึงถึงผู้อื่นเสมอว่าผู้อื่นเนี่ยเขาก็มีสิ่งดีนะเออสิ่งที่เขาแสดงออกมามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะตอนนั้นแต่เขาอาจจะมีสิ่งดีอีกมากมายเหมือนเหมือนจุดดำบนผ้าขาวผ้ายังไงมันก็ยังเป็นสีขาวอยู่แต่ความผิดพลาดมันก็มีอยู่บ้างนะครับมันเป็นเพียงจุดเล็กๆนั้นเราอย่าไปโฟกัสเพียงแค่จุดผิดพลาดของคนแต่เรามองว่าเฮ้ยสิ่งดีในชีวิตของเราของเขาเนี่ยมันก็มีอยู่มากมาย นะครับแล้วก็อันที่สามคือความจริงแท้ความจริงแท้คือเรื่องราวที่เป็นจริงเรื่องราวที่ส่งผลจริงนะครับไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นเท็จงั้นอย่างที่บอกว่าเวลาเรารับสารหรือใครมาแสดงพฤติกรรมอะไรกับเราเนี่ยให้เรามองหาความจริงว่าอะไรคือต้นเหตุหรือสาเหตุจริงๆที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ต่อไปนะครับอยากให้พวกเราเนี่ยเวลาเราเจอใครมาแสดงพฤติกรรมไม่ดีอย่าถามเขาว่าทำไมแต่ถามเขาว่าเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเข้าไปคุยกับเขาดีๆไปทำความเข้าใจกับเขาว่าจริงๆแล้วการที่เขาจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องมีเหตุและผลอะไรที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเราต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นเปิดใจของเราในการทำความเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นมันไม่ยากหรอกที่เราจะทำความเข้าใจกับคนเพียงแค่ว่าเราเปิดใจหรือยังสุดท้ายอยากฝากไว้สำหรับ คำคมของเยาวชนสร้างชาติของเรานะครับ คนดีก็คือคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนเราต้องคำนึงถึงผู้อื่นมากกว่าตัวเราเอง คนกล้าคนเก่งนะครับก็คือคนที่ใช้ความรู้ความสามารถเพื่อผู้อื่นนะครับเราเชื่อว่าเราทำได้ทุกอย่างแน่นอนแล้วก็คนคนกล้าคือคนที่กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องดีงามดังนั้นเราที่เป็นเยาวชนสร้างชาติเราต้องเป็นคนดีเก่งกล้าเพื่อเราเองจะพัฒนาตัวเราเองเนี่ยไปพัฒนาสังคมที่เราอยู่ได้นะครับฝากไว้สุดท้ายนะครับว่าหากเราเป็นเยาวชนที่ดีเราต้องเปิดใจรับฟังผู้อื่นมากยิ่งขึ้นมองคำนึงถึงผู้อื่นว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งตัดสินใจถ้าเรายังหาความจริงไม่ครบนะครับและยังไงเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับเนื้อหาดีๆผ่านกิจกรรมชมรมเยาวชนสร้างชาติครับบ๊ายบาย